รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ กับช่วงเวลานี้ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานมาทักทาย และพาท่านผู้ชมนั้นเข้าสู่เรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนากับรายการส่องธรรมค่ะ วันนี้แน่นอนที่สุดเหมือนกับทุกๆ ครั้งค่ะที่เราพบกันเดินทางไปพร้อมกับเรานะคะ ตามวัดต่างๆ
ขอเจริญพรญาติโยมธรรมดาญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพก็มีเรื่องที่จะบอกกับญาติโยมทั้งหลายทราบไปว่าที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังอาตมานี้ก็คือหลวงพ่อพุทธชัยมงคล พระพุทธชัยมงคล องค์นี้ท่านก็ประดิษฐานมาประมาณ100 กว่าปี แต่จะร้อยเท่าไรอาตมาภาพก็ คำนวณไม่ถูกเพราะว่าของเก่าก็ไม่ได้บันทึกเอาไว้ แต่หลวงพ่อนี้ได้ เป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ประจำตำบลดอนกรวยแถวนี้และก็ จะบ้านใกล้เคียง หลวงพ่อพุทธชัยมงคล ถ้าญาติโยมจะต้องการอะไรสิ่งใด ก็มากราบไหว้มาขอกราบไหว้กราบบูชาท่าน แล้วขอพรจากท่านสิ่งนั้นก็จะเป็นผลสำเร็จ ทุกวันนี้อาตมาภาพเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่6 โมงเช้าไปยัน5 โมงเย็นโยมสนใจก็มากราบไหว้บูชาได้ทุกวันนะโยมนะ และการที่อาตมาภาพได้สร้าง ศาลาในประสงค์ขึ้นหนึ่งหลัง คือทางวัดก็ได้สร้างไว้แล้วหนึ่งหลังแต่มันไม่พอใช้ ทีนี้อาตมาภาพก็ได้ซื้อที่ไว้ประมาณ7 ไร่ ยังไม่ถึง7 ไร่6 ไร่เศษๆก็ริมๆ7 ไร่ ก็ซื้อไว้ก็ประมาณ 3-4 ปีก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรไว้เลย อาตมาภาพก็ได้มาปรึกษากับคณะกรรมการ ว่าที่มันว่างเปล่าเราจะทำอะไรกันดี คณะกรรมการก็ลงความเห็นว่าเอาอย่างนี้ทีหลวงพ่อ เรามาช่วยกันสร้างศาลาในประสงค์สักหนึ่งหลัง เพื่อแทนโอหลังเก่า คือเรามีงานมีการแล้วก็จะได้ย้ายไปอยู่ทางนู้นเลยบ้าง ทางวัดก็เลยเห็นพ้องต้องกันก็เลยสร้างศาลาในประสงค์คืออีกหนึ่งหลังเป็นหลังที่สอง บัดนี้การก่อสร้างก็ยังไม่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เพราะว่ายังขาดจตุปัจจัย อันนี้หาอาตมาภาพจึงขอวิงวอนธรรมดาญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรัทธา ที่จะบริจาคทรัพย์จะเป็นดินสักก้อนหนึ่งหินสักก้อนหนึ่ง หรือเหล็ก สักท่อนหนึ่งเพื่อมาทำศาลาในประสงค์นี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ดี ถ้าโยมจะต้องการจะมากราบไหว้หลวงพ่อพระชัยมงคลก็มาได้ทุกวันนะโยมนะ
ในขณะนี้นะครับคุณผู้ชม วัดสนามไชยราชสัทธาธรรมกำลังดำเนินการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์หลังใหม่ เพื่อรองรับศรัทธาบุญของประชาชนที่เดินทางมาทำบุญที่วัดสนามไชยแห่งนี้ ซึ่งก็ได้ศรัทธาบุญและปัจจัยบุญจัดงานกฐินสามัคคี 2563 มาช่วยในการดำเนินการก่อสร้างในครั้งนี้ แต่ก็ยังขาดทุนทรัพย์อีกเป็นจำนวนมาก หากคุณผู้ชมท่านใดมีจิตศรัทธา สามารถร่วมสมทบทุนดำเนินการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์หลังใหม่ของวัดสนามไชยราชสัทธาธรรมได้นะครับ และวัดสนามไชยแห่งนี้มีหลวงพ่อพุทธชัยมงคล และหลวงพ่อทันใจ ให้ได้มากราบสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งยังมีรูปหล่อของไอ้ไข่ มาให้คุณผู้ชมได้สักการะบูชา ตามความเชื่อส่วนบุคคลกันด้วย และที่วัดสนามไชยแห่งนี้ยังมีเรื่องราวตำนานของราชาเพลงลูกทุ่งไทย คุณสุรพลสมบัติเจริญ ว่ามีจุดกำเนิดเรื่องราวระดับตำนานอย่างไร ที่วัดสนามไชยแห่งนี้ คุณผู้ชมต้องลองมาหาคำตอบด้วยตนเองแล้วนะครับ ทางรายการขอทิ้งท้ายในช่วงนี้ ด้วยภาพบรรยากาศงานบุญต่างๆของวัดสนามไชยราชสัทธาธรรมที่ได้รวบรวมมาให้ชมกันครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเดินทาง มาทำบุญที่วัดสนามไชยราชสัทธาธรรม จะได้ชมภาพบรรยากาศงานบุญ สิ่งที่น่าสนใจให้บุญกุศลนำพา มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันในโอกาสต่อไป ที่วัดสนามไชยราชสัทธาธรรมแห่งนี้ครับ
และสุดท้ายนี้อาตมาภาพ จะขออนุโมทนาสาธุ ธรรมดาญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาที่ร่วมกันบริจาคทรัพย์ จะ เล็กบริจาคทรัพย์เล็กน้อยเพื่อ จะสร้างศาลาในประสงค์หลังนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอให้บุญกุศลนี้จงดลบันดาลให้ญาติโยมทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรสมมาตรปรารถนาขออยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ช่วงเวลาสั้นๆนะคะ เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แต่เชื่อมั่นค่ะว่าเราได้นำเสนอสิ่งที่เราอยากจะบอกกล่าวท่านผู้ชม ในเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา รับชมย้อนหลังค่ะ ตามช่องทางโซเชียลมีเดียที่ให้ไว้ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ